นี่คือกล้อง Fujifilm X T ห้าสิบ กล้องรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยี Generation ที่ ห้า ที่มีประสิทธิภาพสูง น้ำหนักเบา พกพาได้สะดวก เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุป ห้า จุดเด่นใหญ่ๆของกล้องรุ่นนี้กันครับ จุดเด่นที่ หนึ่ง ตัวกล้อง Fujifilm X T ห้าสิบ ได้รับการออกแบบขึ้นมาใหม่ มีตัวกริปที่ใหญ่ขึ้น ทำให้การจับถือมีความมั่นคง กระชับมือมากขึ้น แต่ยังคงขนาดตัวกล้องกระทัดรัดพกพาได้สะดวก ตามแบบของกล้อง X T ในระดับ Middle Range ในรุ่นก่อนหน้า ตัวกล้องมีขนาดกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด มิลลิเมตร สูง แปดสิบสี่ มิลลิเมตร หนา สี่สิบแปดจุดแปด มิลลิเมตร มีน้ำหนัก สี่ร้อยสามสิบแปด กรัม รวมแบตเตอรี่และ Memory Card จุดเด่นที่ สอง กล้อง X T ห้าสิบ มาพร้อม Image Sensor X-Trans CMOS ห้า เอช อาร์ รุ่นล่าสุด ให้ความละเอียดสูงสุดถึง สี่สิบจุดสอง ล้านพิกเซล การจัดเรียงฟิลเตอร์แบบ X-Trans ได้ต้นแบบมาจากผลึกเกลือเงินในม้วนฟิล์ม ที่มีการเรียงตัวไม่เป็นรูปแบบหรือ Random ทำให้สามารถไม่ต้องใส่ Optical Low Pass Filter และส่งผลให้เซ็นเซอร์ X-Trans CMOS ให้รายละเอียดของภาพมากกว่า พร้อมระบบประมวลผลประสิทธิภาพสูงอย่าง X Processor ห้า มาพร้อม เอ ไอ Deep Learning ที่ให้ประสิทธิภาพในการโฟกัสอัตโนมัติ ทั้งการตรวจจับใบหน้าและดวงตา การตรวจจับแบบต่างๆ เช่น สุนัข แมว นก รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ เป็นต้น รวมไปถึงระบบป้องกันการสั่นไหวภายในตัวกล้อง ที่ให้ประสิทธิภาพลดการสั่นไหวสูงสุด เจ็ด stop สามารถทำงานได้ทั้งการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในการบันทึกวิดีโอยังทำงานร่วมกับระบบป้องกันการสั่นไหวดิจิตอลได้อีกด้วย จุดเด่นที่ สาม กล้อง X T ห้าสิบ มีจำลองสีฟิล์มหรือ Film Simulation ให้เลือกได้สูงสุด ยี่สิบ รูปแบบ รวมถึง Classic Negative Nostalgic Negative และจำลองสีฟิล์มใหม่อย่าง Reala Age โดยสามารถเลือกผ่านแป้นเลือกจำลองสีฟิล์ม หรือ Film Simulation หรือจากเมนูในตัวกล้องได้ จุดเด่นที่ สี่ กล้อง X T ห้าสิบ สามารถเลือกบันทึกวิดีโอได้ทั้ง หกจุดสอง เค สามสิบ พี สัดส่วน สิบหกต่อเก้า สี่ เค หกสิบ พี รวมไปถึง Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ พี ที่สามารถเล่น Slow Motion ได้สูงสุด สิบ เท่า นอกจากนี้ยังสามารถเลือกบันทึกวิดีโอคุณภาพสูง สี่สองสอง สิบ บิต แบบ All Intra และ Long จี โอ พี จุดเด่นที่ ห้า กล้อง X T ห้าสิบ สามารถเลือกเชื่อมต่อแบบไร้สาย โดยใช้สัญญาณคลื่นความถี่ ห้าจี ได้ ทำให้การถ่ายโอนภาพไปยังอุปกรณ์ที่รองรับสัญญาณ ห้าจี ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อกล้อง X T ห้าสิบ เพื่อใช้งานเว็บแคมผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี ได้อีกด้วย และนั่นคือ ห้า จุดเด่นที่น่าสนใจของกล้อง Fujifilm X T ห้าสิบ นอกจากนี้กล้อง Fujifilm X T ห้าสิบ ยังมีฟังก์ชันการทำงานต่างๆที่น่าสนใจมากมาย โหมดถ่ายภาพอัตโนมัติด้วย เอ ไอ Deep Learning การตรวจจับใบหน้าดวงตาและแบบต่างๆจะถูกเลือกโดยอัตโนมัติ ฟังก์ชัน Smooth Skin Effect ที่ช่วยปรับผิวให้ดูเนียนมากขึ้น Color Chrome Effect และ Color Chrome Effect Blue เพื่อเพิ่มความเข้มของสี การถ่ายภาพต่อเนื่องได้ แปด ภาพต่อวินาที ที่ถ่ายต่อเนื่องได้มากกว่า หนึ่งพัน ภาพ และถ่ายภาพต่อเนื่องความเร็วสูงที่ สิบสาม ภาพต่อวินาที ด้วยอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์ ระบบถ่ายภาพคร่อมระยะโฟกัสสำหรับถ่ายภาพสิ่งต่างๆ แล้วนำไปรวมเพื่อให้ได้ภาพที่มีช่วงชัดลึกครอบคลุมสิ่งที่ถ่าย และทั้งหมดนี้คือกล้อง X T ห้าสิบ กล้องรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Fujifilm กล้องตัวเล็กที่อัดแน่นด้วยประสิทธิภาพที่คุณต้องลอง